สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเรียนเกี่ยวกับ ตัวของการจัดกลุ่มของสิ่งมีชีวิตกันนะครับซึ่งมันคือศาสตร์หนึ่งของชีววิทยานะครับเราเรียกกันว่า taxonomy เนาะ taxonomy อ่ะหรือแปลเป็นไทยก็คือวิชาอนุกรม วิธาน อ่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตว่าสิ่งมีชีวิตแบบนี้มีหน้าตาหรือรูปร่างใกล้เคียงกันเนี่ยก็จะไว้ในกลุ่มเดียวกันนะครับโดยอ่าหลักๆแล้วอ่ะบนโลกเราอ่ะมี กลุ่มใหญ่ๆที่เราเรียกว่า Kingdom อ่ะ อยู่ทั้งหมดอ่ะสี่ Kingdom ด้วยกันนะครับมีพืชอ่ะเรารู้อยู่แล้วเนาะมี สัตว์ อ่ะแล้วก็มีฟังใจ อ่ะซึ่งฟังใจเนี่ยมันก็คือเห็ดรานั่นแหละอ่า และอีกกลุ่มหนึ่งที่เรา อ่าถ้ามันไม่อยู่ในสามกลุ่มเนี้ยเขาก็จะไปจัดอยู่ในอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเรียกว่า โปรติสตา อ่าซึ่งแต่ละกลุ่มอ่ะก็จะมีกลุ่มย่อยๆไปอีกนะครับเป็นเป็นการจัดให้อ่าสิ่งมีชีวิตมีความใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับในแต่ละสิ่งมีชีวิตเนาะแต่ว่าวันนี้จะขอมาลงลึกใน Kingdom ของสัตว์นะครับหรือ Animalia ของเราเองเนาะก็คือตัวเราเนี่ยแหละอ่ะมาดูตัวของ อ่ากลุ่มย่อยของ Animalia นะครับมีทั้งหมดเก้าไฟลัมอ่ะเขาก็แยก Animalia ออกเป็นเก้ากลุ่มเล็กๆมีอะไรบ้างนะครับมี Porifera นะครับซึ่ง Porifera พวกนี้ก็คือเกี่ยวข้องกับพวกอ่ามันเป็นพวกฟองน้ำ อ่า ฟองน้ำ อ่าพวกนี้มันจะยังไม่มีระบบประสาทนะครับ ประสาทเนาะแล้วก็ยังไม่มี ระบบหมุนเวียนโลหิตด้วย อ่า ถัดมากลุ่มถัดมาก็คือเป็นไดนาเรียหรือซิเลนเทอราตานะครับเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่วิวัฒนาการสูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับพวกนี้มีระบบประสาทแล้วแต่เป็นระบบประสาท แบบร่างแห อ่ะแล้วก็ยังมีอ่าทางเดินอ่าระบบทางเดินอาหารเนี่ยที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับหมายความว่าไงหมายความว่ากินกับขับถ่ายใช้ช่องเดียวกันเนาะอ่า ทางเดินอาหาร ไม่สมบูรณ์ กลุ่มถัดมากลุ่มที่สามอ่า Platyhelminthes นะครับ อ่าลืมบอกตัวเนี้ยอ่า Coelenterata หรือ Dinaria เนี่ยก็คือพวกอ่าปะการัง อ่าแมงกะพรุน นะครับอ่ากลุ่มที่สามก็คือกลุ่มของหนอนตัวแบน อ่าในกลุ่มหนอนตัวหนอนตัวแบนเนี่ยก็คือ จะยังมีทางเดิน อาหารเนี่ยยังไม่สมบูรณ์เนาะ อ่าแล้วก็แต่ระบบประสาทเนี่ยมีความซับซ้อนขึ้นมาแล้วเนาะ หมายความว่าไงหมายความว่าถ้าพวกอ่าปะการังแมงกะพรุนเนี่ยในกลุ่มไดนาเลียเนี่ยเวลาเราเอาเข็มไปจิ้มน้องอ่ะน้องอ่ะจะไม่รู้ว่าเอ้ยเข็มจิ้มตรงไหนน้องจะมีการตอบสนองทั้งตัวจะมีการหดทั้งตัวเนาะแต่ว่าพวก Platyhelminthes เนี่ยน้องจะเริ่มรู้แล้วว่าโอเคเข็มจิ้มจากทางฝั่งซ้ายนะเข็มจิ้มชั้นจากทางฝั่งขวาเนาะเพราะว่าระบบประสาทมีความซับซ้อนขึ้นนั่นเอง อ่า ถัดมานะครับนีมาโตดาก็คือพวกหนอนตัวกลมเนาะ อ่าพวกนี้จัดเป็นพวกที่มีทางเดิน อาหารสมบูรณ์เป็นกลุ่มแรกเลย นั่นก็คือมีกินทางหนึ่ง ขับถ่ายอีกทางหนึ่งนั่นเองเนาะอ่ะ ต่อมาพวกแอนนิลิดาบ้างแอนนิลิดาเป็นกลุ่มแรกที่มีระบบหมุนเวียนโลหิตนะครับสมบูรณ์ ก็คือพวกแรกที่มีเลือดนั่นเองเนาะพวกนี้คืออะไรพวกนี้ก็คือพวกไส้เดือน ที่อยู่ตามดินคอยพรวนดินให้เราเนี่ยแหละอ่ะกลุ่มถัดมาอาร์โทโพดาอ่ะอาร์โทโพดาพวกไหนก็คือพวกแมลง กับแมงเนาะอ่ะพวกนี้คือระบบ ต่างๆ ครบถ้วนละ แล้วก็มีโครงร่างแข็งอยู่ภายนอกนะครับเขาเรียกว่าไคตินอ่ะไคตินคืออะไรไคตินก็คือเป็นโครงร่างแข็งที่หุ้มอยู่ในพวกแมลงพวกแมงต่างๆเนี่ยแหละเวลาโดนความร้อนอ่ะมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีออกส้มๆแดงๆนะครับ โครง ร่างแข็ง เป็นพวกเคตินเนาะอ่ะ มาดูกลุ่มถัดมา กลุ่มถัดมาเนี่ยก็คือมอลลัสกามอลลัสกาก็คือพวกหอย หมึก อ่าเฮ้ยหอยกับหมึกมาอยู่ด้วยกลุ่มเดียวกันได้ยังไงอ่ะมาดูนะครับก็คือพวกเนี้ยลำตัวอ่อนนุ่มเนาะ ระบบต่างๆก็คือครบมาแล้วครบตั้งแต่อาร์โทโพดาละอ่ะ มีโครงร่างแข็งเหมือนกันแต่โครงร่างแข็งเขาจะเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตเนาะแต่ไม่ได้เป็นทุกตัวจะมีหมึกอ่ะอย่างกลุ่มหมึกอ่ะจะเอาโครงร่างแข็ง ที่อยู่ข้างนอกอ่ะเหมือนอันจินตนาการถึงหอยเนาะหอยมีโครงร่างแข็งก็คือเปลือกอ่ะแต่ว่าพวกหมึกอยู่ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยวิวัฒนาการสูงขึ้นมาอีกโดยการเอาเปลือกที่มันทำให้มันเคลื่อนที่ช้าเนี่ยกลับเข้าไปอยู่ข้างในอ่าเราก็จะเห็นว่าเวลาถ้าเราได้แบบผ่าหลังของปลาหมึก อ่าเราไม่เคยเรียกปลาเนาะเรียกหมึกเนาะเราจะเห็นก้านพลาสติก อ่าซึ่งอันนี้ไม่ใช่ก้านพลาสติกเนาะมันเรียกว่าเพน อ่าซึ่งมันก็คือโครงร่างแข็งที่เคยอยู่ข้างนอกที่เคยปกป้องมันเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเกะกะมันก็เลยเอาเข้ามาข้างในให้อยู่แกนกลางลำตัวนะครับอ่า กลุ่มถัดมาเกือบจะสุดท้ายแล้วกลุ่มนี้ Echinodermata Echino แปลว่าหนามเนาะ แน่นอนเรารู้อยู่แล้วพวกหนามก็คือพวกเม่นทะเล อ่าแล้วก็ดาวทะเลนั่นเอง อ่าพวกนี้ จะ ใช้ เท้าท่อเนี่ยในการเคลื่อนที่นะครับจะมีเท้าเล็กๆเล็กๆๆๆตามปุ่มอยู่เนาะ เท้าท่ออ่าแล้วก็ทั้งหมดในกลุ่มนี้สิ่งมีชีวิตในกลุ่มนี้ทั้งหมดอาศัยอยู่ในทะเลหมดเลยนะครับ อ่าไม่มีเลยไม่มีไม่มีอ่าอยู่บนบกก็ไม่มีน้ำจืดก็ไม่มีอาศัยอยู่ในทะเลทั้งหมดนะครับส่วนกลุ่มสุดท้ายอ่ามาถึงพวกเราสักทีเนาะ Chordate Chordata พวกนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่มีแกนกลาง อ่ามีแกนพยุงลำตัวนะครับเราเรียกว่า notochord อ่าก็คือแกนแกนมีแกนพยุงลำตัวนั่นแหละถ้าอ่าพัฒนาสูงหน่อยเราก็จะเปลี่ยนจากคำว่า notochord เนี่ยไปเป็น spinal cord อ่าคุณได้ยัง ซึ่ง spinal cord มันก็คือกระดูกสันหลังนั่นเอง อืม แค่คำศัพท์พวกนี้บางทีเราก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมแบบ เนื้อหาเยอะเนาะจำไม่ไหวหรอกอ่ะพี่มีวิธีมีกลอนง่ายๆมาให้จำกันว่าแบบเฮ้ยเนี่ยเก้าไฟลัมเนี้ยจะจำได้ยังไงเนาะมีกลอนง่ายๆดังนี้ครับอ่ะเริ่มตั้งแต่ ฟองน้ำอ่า ปอริเฟอรา กลุ่มถัดมาคือ Coelenterata ไฮดราอ่า แมงกะพรุน ถัดมาคือ พยาธิในตัวคุณ อ่ามันก็คือกลุ่มพยาธินี่แหละพยาธิตัวแบนหนอนตัวแบนเนาะพยาธิตัวแบนพยาธิตัวตืดเนาะ Platyhelminthes ตัวจี๊ด อ่าก็คือพยาธิตัวจี๊ด อยู่ในเราเหมือนกันเป็นหนอนตัวกลมนะครับก็คือนีมาโตดา อ่าแล้วก็ แอนนิลิดา ไส้เดือนดิน อ่า แมลงบิน อ่าก็คือพวกนี้พวกแมลงนั่นแหละ อาร์โทรพอด ขอขยับนิดนึงนะครับ หอยหลอด มอลลัสกา อ่าอันนี้เป็นกรเนาะจริงๆมันไม่มีมากกว่าหอยหลอดก็คือหอยทั้งหมดกับหมึกทั้งหมดนั่นเองอ่ะ หอยหลอด มอลลัสกา อ่ะ ปลาอยู่ฟ้า ปลาอยู่ฟ้าก็คือปลาดาวเนาะอ่ะเอ็กไคโน อ่ะแล้วก็คนตัวโต คอดาตา อ่ะวิธีจำง่ายๆมีอย่างนี้ฟองน้ำฟอริเฟราซิเลนเทราตาไฮดราแมงกะพรุนพยาธิในตัวคุณแพลตติเฮลมินเทส พยาธิตัวจี๊ดอ่าก็คือตัวจี๊ดนีมาโตดาแอนนิลิดาไส้เดือนดินแมลงบินอาร์โทพอดหอยหลอดมอลลัสกาอ่ะปลาอยู่ฟ้าก็คือปลาดาวเนาะ อ่าปลาอยู่ฟ้าเอ็กไคโนแล้วก็คนตัวโตคอดาตานั่นเองครับอ่ะเราก็จะมีหลักการจำง่ายๆอย่างนี้เพื่อจะได้จำได้ง่ายๆเนาะไม่ต้องไปท่องอะไรกันเยอะนะครับโอเคครับวันนี้ไว้เท่านี้ครับ